ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมลูกนิมิตสิงห์ของสี่ครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้านะ ถือว่าตึงไหมตอนนี้
ก็ทำได้ครับ
ร่างเริ่มทำได้สบายนะวันนี้ชกกลางวันด้วยคุมมากี่โลครับพี่
ครับ ครับ ประมาณสามสี่โลครับ
สามสี่โลนะไฟนี้ซ้อมอยู่ที่เดิม
ครับ ครับ
สิงห์คลองสี่หนองม่วงนะป้ามูซ้อมมีใครบ้าง
ครับ ครับ ก็มีเด็กๆในค่ายมวยครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ครับ
ครับผมก็เหมือนเดิมนะแล้วไวไฟนี้ซ้อมรวมๆกี่วันเนี่ย
ครับเหมือนเดิมครับ ประมาณสิบสี่วัน
สิบสี่วันก็ตั้งแต่ต้นเดือนนะ
แต่รู้ตัวมานานแล้วครับ ครับ
แล้วเราได้เที่ยวสงกรานต์ที่ไหนไหมหรือว่าอยู่แถวค่าย
เออไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปนะ
ซ้อมมวยให้เด็กๆครับซ้อมมวยให้เด็กๆครับ
อ๋อก็ยังอยู่ค่ายเหมือนเดิม นะครับแล้วไฟนี้เจอใครครับ
เจอกับชาญยุทธครับ
เจอกับชาญยุทธนี่เคยเจอมายัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอ เคยดูเทปดูฟอร์มน้องเข้ามาไหม
ก็เคยดูดูอยู่ครับดูอยู่
อ่าเขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูมาละ
เขาก็มีอาวุธ เหมือนเราเนี่ยครับก็คือนอกกระไดนะ
อืมชิงชิงจังหวะเหมือนกัน
ครับ
นะ แล้วจะวางเกมวางแผนไงดีพี่วันนี้
ก็ต้องดูครับบนเวทีครับ
นะว่าเขาจะมาไม้ไหนนะ
ครับ
แล้วล่าสุดชกเมื่อไหร่ครับพี่
ชกกับแมกนัมครับ
อ่า วันนั้นไปแพ้ที่ไหน
แพ้ที่ราชดำเนินครับ
แพ้ที่ราชดำเนินนะ
ครับ
นะครับผม อ่ะ วันนี้ชกกลางวันนานหรือยังไม่ได้ชกเนี่ย
ก็ไม่นานนะครับ
ไม่นานใช่ไหมก่อนหน้านี้ชกกลางวันล่าสุด
พร้อมพร้อมรบครับเจอกับพร้อมรบ
จำได้ไหม อ๋อที่เจอกับพร้อมรบอ๋อเมื่อสองสามเดือน
ครับ ครับ
อ่า อายุอะไหรแล้วครับ
สามเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
หกสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับแล้วก็ฝีมือได้
ครับ นะซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบ
เราชกมวยมากี่ร้อยละสองสามร้อย
น่าจะ
<laughs> เอาฝากพี่น้องหน่อยครับพี่วันนี้
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับ
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ
อันนั้นต้นเด็กครับ
ครับธายุศักดิ์รุ่งเรืองครับ
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
พอดีเลย
น้ำหนักนี้คุมกี่โล
สี่โลครับ
สี่โลนะ แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ที่เหลือเก้าเก้า
ซ้อมมากี่วันเนี่ย
มาสองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์กว่านะ แล้วตอนนั้นก่อนหน้านี้เราขึ้นรายการเจอใครนะ
เจอกับไอ้พงศิริครับ
อ๋อที่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม แล้วก็มาขยับมา
ครับ
อ่า แล้วแล้วเราซ้อมมาสองเพิ่มมาเป็นอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วน้ำหนักนี้ต้องคุมกี่โลเนี่ย
สี่โล
โอ้ต้นเริ่มตึงแล้วนะ
ครับ
ร้อยยี่สิบเก้านี่สี่โล แล้วเวทถนัดเราเวทไหนเนี่ยสรุป
ครับ ร้อยยี่สิบหกครับ
โอ้ต้องลดอีกสองโลไหวเหรอ ถ้าเกิดต้องชกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แต่ตอนนี้ร้อยยี่สิบเก้าก็สี่โลแล้ว
ครับ
แล้วเจอพี่เขาเคยเจอไหม
ยังครับ
เห็นรูปร่างเห็นฟอร์มพี่เขาเป็นไงบ้าง
ก็ศึกษาดูอยู่ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มวยเข่าครับก็แต่หลังๆก็ฝีมือก็ดีครับ
อ่า นะ แล้วเราก็ชิงจังหวะกับพี่เขา เจอทรงนี้ไม่หนักใจ
ครับผม ครับก็รอดูบนเวทีครับ
เราดูบนเวทีนะล่าสุดเราชกที่ไหนนะ
ครับต้องแก้ไป ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้นเจอใคร
ชนะสิงห์พยัคฆ์ครับ
ชนะสิงห์พยัคฆ์มานะครับ
ครับ
ก็อาวุธหนักกว่าเนอะ <laughs> อายุอะไหรแล้วครับ
ยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้ว
ประมาณร้อยนิดๆครับ
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ว่าคนอุบลครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับเต็มที่ครับไป
ครับผมขอบคุณครับ